ลายพระนายเนี่ย
อ่า
ความน่าสนใจของมันอีกอย่างหนึ่งคือ ปกติ ไผ่ที่มีสีดำที่ผิวหรือว่าสีอะไรเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นที่ผิว
อ่า
แต่ลายพระนายมันจะเข้าเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะเปิดผมจะเปิดแผลดู
เข้าเนื้อดูยังไงอ่า
นะครับ มันก็เหมือนไม้เนื้อแข็งไม้สาวดำไม้อะไรนะครับ ไม้มะลิดอะไรเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแก่น
อืมเข้า
นะครับ มันจะดำเข้าเนื้อไปเลย
เข้าเนื้อนี่ที่ผิวนี่
อ่า เนี่ยที่ผิวครับเนี่ยครับ
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม เอามาที่อ่าตรงนี้เขาเรียกอะไรนะลุงนาย
อำเภอบางขัน
บางขันเนาะลุงนายนะ ผู้เชี่ยวชาญไผ่ภาคใต้ ตอนนี้เราจะมาดูไผ่ลายพระนายอันนี้เขาตั้งชื่อให้เกียรติกับลุงนายเลยเพราะว่าเป็นผู้ค้นพบ นะซึ่งก็ตอนนี้ก็ดังก็คือมันมีความสวยงามที่ลำ นะเราจะตามเก็บพันธุ์ซึ่งตัวนี้มาจากเม็ดด้วยเดี๋ยวลุงนายพาไปดูหน่อย
ครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดครับ
ครับ อ้าว ผิวก็สวย ยาวๆ สวยจังสวยจัง โอ้แสดงว่ามันมีมันมีความแปรปรวน
นี่นี่อันนี้สวยดิ
ฮะ ความแปรปรวน
กอนี้กอถ่ายทำ
ไหนไหนมาดูมาดูมาดู ไหนไหน
ลายพระนายเนี่ยความน่าสนใจของมันอีกอย่างหนึ่งคือ
อ่า
ปกติ ไผ่ที่มีสีดำที่ผิวหรือว่าสีอะไรเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นที่ผิว
อ่า
แต่ลายพระนายมันจะเข้าเนื้อนะครับ เดี๋ยวจะเปิดผมจะเปิดแผลดู
เข้าเนื้อดูยังไง อ่า
อ่านะครับ มันก็เหมือนไม้เนื้อแข็งไม้สาวดำไม้อะไรนะครับ ไม้มะลิดอะไรเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแก่น
อืมเข้า
นะครับ มันจะดำเข้าเนื้อไปเลย
เข้าเนื้อนี่ที่ผิวนี่
อ่า เนี่ยที่ผิวครับเนี่ยครับ
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม
เนี่ยครับ มันจะเข้าเนื้อไปเลย
อืม
แต่ถ้าเป็นไผ่ชนิดอื่นที่มีลำสีดำเนี่ยมันเฉพาะแค่ผิว
โอ
นะครับ ตัวนี้จุดจุดจุดแปลกอีกอย่างหนึ่ง
้ อันนี้ขอตัดไปเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงมาตัด
ตัวอย่าง
ขึ้นไปอีก
นะ
มันจะมีลำแบบเต้าขา
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปปลูกเนี่ยนะมันจัดการง่ายเวลากระชากมาหรือไปใช้งานนี่ก็ง่าย
ไม่มีแขนง
ดูดิ
นี่คือจุดเด่นของไผ่ทางใต้
ไม่รกเนาะ โอ้โอ้โอ้
เออมันตรงดี
ไผ่ทางใต้มันมันไม่มีแก่งแขนง
ไม่มีกิ่งแขนงนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปทำงานมันก็โอเคง่ายอ่ะ ง่าย
ดูดิก็จะมีมีลายมีลายตอนตอนตอนสดเขาก็มีลาย
เออตอนสดก็มีลาย
นี่นี่นี่กอกอนี้เป็นดอกนะกอนี้เป็นดอก
เหรอ
แต่ว่ามันยังไม่หมดทั้งกอ
อ๋อ
อืมเออเออ
กอนี้เป็นดอก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเลือกไป
กำลังเริ่มแตก
ในลักษณะการไปปลูกต่อเราควรจะ
หาจากเมล็ด
มาจากลูก
เพราะตั้งแต่ผมตัดไม้มาเป็นสิบปีนี่ผมเจอแทบทุกเดือนอะดอกไผ่เนี่ยของของไผ่ผากเนี่ย
อ๋อ อ๋อแสดงว่ามันออกดอก
มันไม่เหมือนชนิดอื่น
ออกดอกบ่อย
แต่ก็เหมือนดรธนุชมาคุยมาคุยกับผมนั่นแหละแกบอกว่าไผ่ผากเนี่ยอายุก็ประมาณหกสิบ
อ่า อ๋อโดยประมาณเนาะ
ประมาณ
อืม เดี๋ยวค่อยมาเอาลำมันเนาะ
แต่ตัวอื่น ตัวอื่นเรื่องดอกที่ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ว่ามัน
เออหวายเนี่ยดูธรรมชาติเนี่ย นี่ผมเห็นว่ามีแบบนี้นี่คือนี่จริงๆตัวเราเองเราก็ไม่ค่อยเคยมาเท่าไหร่นะไอ้ประเภทบุกในป่าเนี่ยเพราะว่า มันไม่ค่อยมีใครพามา
พี่โต้งตั้งให้ร้อยละมันทำเกือบตาย
เนี่ย
เอาให้พี่เลือกเอาต้นหนึ่งเอาตรงนี้เอาตรงเอาตัวไหนบ้าง
เอาตัวที่มันมาจากดอกแล้วนะ
อ่า
ไงตรงไหนอันนี้ดอกแล้วยังอ่ะ ผมว่ายังนะ
เอาตัวนี้ของขวัญ
เอออันนี้คือ
ตัวนี้ของขวัญตัวนี้ของขวัญ
ไผ่ลายพระงายแต่ว่าสีดำครับ
อ่าดำทั้งลำ
ดำทั้งลำนะ
เฮ้ยหน่อก็มี
นี่ดูหน่อ
นั่นนั่นหน่อโน่น
เออ ดูหน่อดิครับนี่หน่อใหม่นะไม่รู้มันมาจากไอ้ไอ้แกนไอ้นี่หรือเปล่านะที่มันดำเนี่ยหรือว่ามันธรรมชาติ
ไม่ไปปลูกไปปลูกแล้วมันดำที่บ้าน
เหลือโอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่าตัวนี้เราเอา แล้วก็เดี๋ยว
โอ้โห
อันนี้ของรุ่นเก่ามั้งนี่
รุ่นรุ่นใหม่รุ่นใหม่ตัวนู้นก็รุ่นใหม่นี่แหละ
เหรอ
ดงตรงเนี้ยจะเป็นจะเป็นตัวใหญ่
เออ
เออนู่นน่ะใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
ใหญ่ใหญ่
นั่นนั่นนั่น
ไหนไหนไหน
นั่นไงลาย
ลายช้อยเลย
ลาย
เนี่ยใช่ตัวเนี้ยตัวใหญ่ แล้วก็ตัวเนี้ยมันเมล็ดมันตกมาจากกอนู้น นั่นน่ะซากของมันเห็นไหม
อืมอืมอืม
เนี่ยซากของมัน
อืม
ตรงไปเลยตรงไปเลย พาไปให้สุดให้สุดตรงนู้น
เราก็ควรจะให้มันโตกว่านี้มันเล็กเกินก็เดี๋ยวมันจะไม่รอด โอ้นี่คือบาลู อ่าแต่แก อันนี้ อันนี้คือลายพระนายที่มันกำลังออกดอกตายนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา เราจะเลือกปลูกเนี่ยควรจะต้องมาจากเมล็ดแล้วนะครับ นี่คือสภาพของการแห้งตายของลายพระนาย นะครับนี่ดูดิครับลายของเขา แต่สภาพในธรรมชาตินี่มันก็ไม่สวยเนาะ นะมันมี อะไรอะไรไปบ้าง เอาไปปลูกก็จะดีกว่า อ้าวมาครับ
นั่นน่ะ
ขนาดเก่ายังไงนะลายยังคงอยู่เลยครับนี่ดูนี่ เห็นลายของเขานะครับ
เหมือนฟอสซิลเลย
เออลายมันยังอยู่ อ่า จะดูจะดูยังไงบ้างจะเอาอย่างนี้ เอาลำไป เล็กกลางใหญ่ถ้าได้นะเดี๋ยวผมตัดไป
ไปตรงนู้นดีกว่า
ไป
ไปข้างหน้าตรงนู้น
เอาลายสวยๆไปโชว์ไม่ใช่อะไร
ข้างหน้าตรงนู้น
เรื่องจะแล้วมันมันหนาผมดูแล้วลำมันหนาเอ้มีด มา ลบลบ
เอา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 นี่กระเป๋าเข้าหน่อย
ลบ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  โหหนาปึ๊กเลยเว้ย หนาบึกเลยคุณ เออ
มีมีกันไกลด้วย
นี่
อ๋อ
นี่นี่
มีกันไกลนะ
กรรไกรเอามาไหมคุณ
นี่นี่นี่ หน้าฝนไง
อืม มีสองหน่อ
เดี๋ยวลำกลางๆเล็กกล้องไปเอาข้างล่าง
เออนั่นแหละ
มันเดินไม่ไกล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ลูกของมันเลย นี่ลูกของมันเลย
โอเคเลย
โอเค
ดูที่ต้นเลย ดำไม่ดำ
ไผ่ลายพระนายนะครับก็เป็นไผ่ที่มีมูลค่าสูง เพราะว่าเป็นไผ่ที่มีลายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ มันจะมีชัดๆเมื่อลำแห้งนะครับแล้วตัวของลำเนี่ยมีความหนาครับแล้วตรงมากนี่แหละคือไผ่ที่เรามองว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ยก็ยกตัวอย่างแต่ต้องขอบคุณสวนพี่ขวัญใจครับ อาคารสัมมนาเนี่ยนะครับเขาใช้ไผ่ลายพระนายทั้งหลังเลยถ้าใครอยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับหรือว่าได้มีโอกาสผ่านไปที่สวนไผ่ขวัญใจนะครับลองไปดูอาคารนี้ครับทำจากไผ่ลายพระนายเป็นโชว์รูมเลยของไผ่ตัวนี้ครับเราได้ไปดูนี่ก็โอ้โหอลังการตื่นเต้นนะครับเพราะว่ามันลายมันสวยธรรมชาตินะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามีความสร้างสรรค์เชิงเขาเรียกว่าเชิงช่างเนาะก็เอาไปทำให้มันมูลค่าไฮเอ็นกว่านี้หน่อย นะก็จะได้เพิ่มมากกว่านี้ครับ แต่นี่ก็สวยแล้วนะแต่ผมมองก็สวยแล้วนะแต่ถ้าเกิดใครมีหัวทางช่างเอาไปทำศิลปะซึ่งมันเขาเรียกว่าร่วมสมัยกว่านี้หน่อยมันก็จะได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับก็มีโอกาสก็ลองไปแวะชมครับ ในทริปนี้ของเราก็ต้องขอบคุณลุงนายนะครับที่พาเราชมซึ่งเราก็ไม่เคยนะครับแล้วก็มาที่สวนพี่ขวัญใจนี่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับ